Yeah.
กราบสวัสดีพี่น้องชาวกระปอวาไรตี้ด้วยนะครับ คลิปชี้เป้าวันนี้เรามีไดฮัตสึมิล่ากระบะแท้ P1 มานำเสนอกันนะครับ ยุคนี้ต้องยกให้สีเขียวเหนียวซับเขาเลยทีเดียวนะครับคันนี้ <laughs> ช่วงนี้ คันนี้ ทำหล่อเกินราคาแน่นอนครับ ทะลุ 400,000 กว่านะครับ เจ้าของระบุไว้ เริ่มจาก body เลยนะครับ จัดทรงสวยๆทำสีเต็มระบบครับ เหมือนป้ายแดง ลอกขัดถึงเนื้อเหล็กพ่นสี เก็บขัดพ่น สียันใต้ท้อง body ครับ เลือกใช้สีอย่างดีครับแลกเกอร์อย่างดีปะผุ ทำรอนซับนอกซับใน แผ่นพื้นรอนกระบะเปลี่ยนใหม่ครับ โดยช่างฝีมือเฉพาะทางครับมากประสบการณ์นะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาจากรูปดูก่อนนะครับ แล้วยังไงถ้าสนใจจริงๆก็ลอง ติดต่อ ไปชมตัวจริงได้ครับ ไปลองเทสลองขับดูนะฮะสำหรับ มิล่าคันนี้นะ ภายในเป็นพื้นพรมนะครับ ใหม่เน้นเรียบร้อยสะอาดเนียน ซีลยางขอบกระจก กระดูกงูเบิกใหม่ บานกระจกหน้าและ ด้านขวาเบิกใหม่ทุกชิ้นครับ ชุด part แต่ง L70 แท้ทุกชิ้นสติกเกอร์ งานเดิมครับ เก่าเก็บในสต็อก รอบคันเครื่องยนต์เป็น JB เดเกียร์ออโต้โมครับ เน้นเหนียวหนึบ แน่น คันนี้จัดกันเต็มๆนะครับ เก็บซ่อนสายไฟงานเรียบร้อยครับ ย้ายแบตย้ายแอร์จบเรื่องความร้อนเน้นห้องเครื่องโล่งๆ เดินท่อสแตนเลสใหม่ทั้งเส้นครับผม เดิน ท่อร้อยโข่ง แยกคอยอื่นๆ จูนกล่อง E20 แล้ว โอ้ช่วงล่างโช้คแต่งจากสำนักญี่ปุ่นตรงรุ่น เปลี่ยนบูชเบิกใหม่ทุกตัวแน่นๆหนึบๆ จัดทรงหมอบๆครับ ล้อก็เป็น TE37 แท้ครับ ออฟ25 กว้าง 6 ขอบ 13 สเปคเทพครับ หน้าหลังยางซอฟ โยโกฮาม่า A048 ระบบเบรกก็ ถือว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมจานแต่ง จัดทรงเรียบร้อยครับ มีรูปขั้นตอนการทำให้นะครับ ใครสนใจรายละเอียดก็ลองติดต่อผู้ขาย ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 350,000 บาทครับ 350,000 บาทสำหรับ คนรักมิล่านะ ซื้อไปก็ขับหล่อๆกันได้เลยครับ เบอร์โทรจะอยู่ ในลิงก์ใต้คลิปนะครับ ยังไงลองติดต่อสอบถามกันเข้าไปดูก่อนนะครับ กับมิล่าสภาพนี้ ใครที่ อยากได้ไปขับหล่อๆ ไม่ต้องซื้อซากไปปั้นก็คันนี้เก็บไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับ ช่วงนี้มิล่าออกมาเยอะนะครับ แต่กระบะ พูดถึงแล้วจะหายากกว่าครับ จะหายากกว่าพวกที่เป็นแคปเป็นตู้หลังนะ ใครสนใจกระบะแท้คันนี้ก็ เตรียมเงินกันให้พร้อมครับผม <laughs> สนใจก็ลองทักเข้าไปลองขับลองขี่ดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วย มีรถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ